หลายคนงงนึกว่ามาขายเสื้อผ้า หรือว่าคืออะไรบอกเลยครับผลิตภัณฑ์ Earth Design มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นสำลีค่ะ ที่ไม่เป็นขุย แล้วก็เราใช้เทคโนโลยี Water Jet อะค่ะ ในการ รีดแผ่นสำลีให้เรียบเป็นแผ่นค่ะ
Water Jet ก็คือเวลาที่พี่เช็ดหน้าเนี่ยพี่จะชอบใช้สำลีแบบที่ว่ามีขอบเขาใช้อะไรรีดด้านข้างอะ
เขาเรียกเป็นกาวทางอุตสาหกรรมอะค่ะ แต่ว่าของเราจะใช้เรียกว่าเป็น water jet ก็คือเป็นน้ำก็จะเป็นแผ่นเป็นลายๆอย่างนี้
อ๋อเป็นแผ่นอย่างนี้โอ๊ยเราชอบแผ่นใหญ่มากในการเช็ดหน้าทำไมอยู่ดีๆถึงมาศึกษาเรื่องพวกนี้ถึงมาทำแบบนี้
ใช่แผ่นใหญ่เลย เรียนจบมาด้วยกันที่อเมริกาค่ะ
จบที่ไหนจ๊ะ
แล้วก็คิดว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ตอนนั้นเหมือน สินค้าออร์แกนิกที่เมืองนอกกำลังดังมาก
ครับ
จ้ะ
ทีนี้พอกลับมาเมืองไทยเราจะแบบอยากขายของออร์แกนิกบ้าง แต่ว่าเราจะไปกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนดี กลุ่มเด็กจะเป็นกลุ่มที่พ่อแม่เขาแบบสนใจ แล้วก็แบบ protect เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมาเริ่มที่กลุ่มเด็กก่อน
เริ่มต้นนี่นะคะ เพื่อนคู่ซีคู่นี้เนี่ยทุบกระปุก ขายบ้านนอนใต้ทางด่วน เพื่อจะเอาเงินมาลงทุน
เฮ้ย
คุณ
เขาทุบกระปุกลงทุนจริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก่อนจะเรียนจบเป็นคนไม่มีเงินเก็บเลย คุณแม่ซื้อรถให้ตอนอยู่ที่นู่นนะคะ ก็เลยเอารถตรงเนี้ยก่อนจะกลับแล้วก็รถไปขาย ก็เป็นทุนทำ สินค้าชุดแรกค่ะ
ทุนก้อนแรกที่ขายสมบัติเอามาเริ่มต้นนี่เท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นลงกันคนละ 250,000 ก็ประมาณ 500,000
โอ้ก็ไม่สูงนะ
ไม่สูงนะโอเค
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ออกมาล่ะคะ
ตอนแรกเราทำเป็นชุดจานธรรมชาติค่ะจากเยื่อไม้ไผ่
แล้วเป็นยังไงฮะผลตอบรับ
ก็คือทำให้เราได้เข้ามาอยู่ในตลาดเด็กอะค่ะเราก็เลยเริ่มศึกษามากขึ้นได้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องการอะไร
ก็คือตอนนี้มีสำลีใหญ่สำลีเล็กแล้วก็สำลีปั่นหู
ใช่แล้วก็มีผ้ากอซค่ะ
แบบเล็กแบบใหญ่แล้วก็มีผ้าก๊อซนะคะ
ใช่
อยากรู้จังเลยว่าตอนทำเนี่ยนะคะจะเปลี่ยนจากจานมาเป็นสำลีพวกนี้มีอุปสรรคอะไรบ้าง
ก็มันเหมือนกับ เริ่มมาทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะเราก็ต้องศึกษาเราสองคนไม่ได้มีลูกอะค่ะเพราะฉะนั้นการที่จะมาทำสินค้าเด็กเนี่ยเราก็ต้องเหมือนแบบศึกษาเยอะมากๆทำ
ค่ะ
market survey เวลาเด็กเขาอาบน้ำเนี่ยเราไปดูในโรงพยาบาลว่าเขาใช้อะไรอาบน้ำบ้างแล้วขนาดสำลีขนาดไหนที่มันเหมาะกับมือคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไง แล้วตอนนี้สินค้าเราขายที่ไหนบ้างจ๊ะ
ก็จะมีออนไลน์ก็มีค่ะแล้วก็มีเซ็นทรัลทุกสาขาเลยก็จะมีเว็บไซต์นะคะแล้วก็ Facebook ค่ะชื่อว่า Earth Design เลยนะคะหรือว่าโทรศัพท์ก็ 0979745924 ค่ะ
สมมติว่าพี่เนี่ยอยากจะทำธุรกิจแบบน้องบ้างเนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยเราควรจะเริ่มต้นจากอะไรครับ
น่าจะเริ่มจากสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราคิดว่าเราทำแล้วเราสามารถแบบอินไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าคนเราถ้าอยากจะทำอะไรอยากจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยขอให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจก็สามารถทำได้ขอให้ศึกษานะครับขอบคุณทั้งสองร้านมากเลยพี่ออสน้องตูนน้องแอนขอบคุณมากนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้เวลาของเก้งกวางบ่างชะนีหมดลงแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ทุกวันศุกร์ค่ะเวลา 11 นาฬิกาจนถึงเที่ยงค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ